สวัสดีค่ะ ดิฉันยาย่าค่ะ วันนี้ยาย่าจะพาทุกท่านไปเยือนประเทศเพื่อนบ้านของเรากันค่ะ นั่นก็คือประเทศลาวนั่นเองค่ะ ประเทศลาวหรือชื่ออย่างเป็นทางการก็คือ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เป็นประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีพื้นที่ สองแสนสามหมื่นหกพันแปดร้อย ตารางกิโลเมตร ซึ่งเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล มีพรมแดนติดจีนและพม่าทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ติดต่อกับเวียดนามทางทิศตะวันออก ติดต่อกับกัมพูชาทางทิศใต้ และติดต่อกับประเทศไทยทางทิศตะวันตกค่ะ ตอนนี้นะคะ ยาย่าอยู่ที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองค่ะ เราจะไปยื่นพาสปอร์ตกัน เพื่อจะได้เข้าไปยังประเทศลาวกันค่ะ ทุกคนพร้อมกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเบิ่งลาวนำกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่หลวงพระบางค่ะ หลวงพระบางนะคะ เคยเป็นเมืองหลวงของลาวมาก่อน โดยพระเจ้าฟ้างุ้มได้รวบรวมแว่นแคว้นต่างๆ ของชนเผ่าไทยลาว ในเขตลุ่มแม่น้ำโขง แม่น้ำคาน แม่น้ำอู ก่อตั้งอาณาจักรล้านช้าง ณ ดินแดนริมน้ำโขง นั่นก็คือหลวงพระบางค่ะ หลวงพระบางได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลก ด้วยเหตุผลคือมีวัดวาอารามเก่าแก่มากมาย มีบ้านเรือนอันเป็นเอกลักษณ์โคโลเนียลสไตล์ ตัวเมืองตั้งอยู่ริมน้ำโขงและน้ำคาน ซึ่งไหลบรรจบกันท่ามกลางธรรมชาติอันงดงาม และชาวหลวงพระบางมีบุคลิกที่ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นมิตร และมีขนบธรรมเนียมประเพณีที่งดงามค่ะ ที่หลวงพระบางนี้นะคะ ยามเช้าๆประมาณตีห้ากว่าๆ จะมีการตักบาตรข้าวเหนียวกันทุกเช้าค่ะ ซึ่งนับว่าโชคดีมากๆที่เราเป็นชาวพุทธเหมือนกัน เราจึงซาบซึ้งกับกิจกรรมนี้ได้มากกว่าใคร การตักบาตรข้าวเหนียวเป็นกิจกรรมที่เต็มไปด้วยความสร้างสรรค์และความตั้งใจ แถมยังได้บุญตั้งแต่การที่เราตั้งหน้าตั้งตาตื่นแต่เช้า ออกไปหาซื้อข้าวเหนียวที่ตลาด จนกระทั่งมาปูเสื่อนั่งรอเวลาพระออกบิณฑบาต การใส่บาตรข้าวเหนียวนั้นก็เสมือนใส่บาตรบ้านเรา เพียงแต่จะใช้วิธีการจกข้าวเหนียวร้อนๆเป็นก้อนๆ แล้วใส่ลงไปในบาตร ผู้ชายจะยืนใส่ ส่วนผู้หญิงจะนั่งพับเพียบใส่บาตรค่ะ พระจะเริ่มออกบิณฑบาตตั้งแต่ตีห้าครึ่งเป็นต้นไป พระสงฆ์จะออกเดินเป็นสายยาวและเดินอย่างรวดเร็ว คนที่ใส่จะต้องรู้จังหวะการจกให้ดี ไม่เช่นนั้นจะทำให้การจราจรติดขัดได้ค่ะ เมื่อสักครู่เราได้ตักบาตรข้าวเหนียวกันไปแล้ว หลังจากนี้ยาย่าจะพาทุกคนไปเดินตลาดเช้าหลวงพระบางกันค่ะ ตลาดเช้านี้นะคะ เป็นตลาดที่ชาวหลวงพระบางนำผลิตผลทางการเกษตรมาวางขายตามถนนเลียบแม่น้ำโขง เช่น ของป่า ผัก ที่หามาได้มาวางขายกัน โดยเฉพาะปลาแม่น้ำโขง ซึ่งมีอยู่มากมาย เนื่องจากหลวงพระบางเป็นเมืองที่ติดกับแม่น้ำโขง ดังนั้นปลาที่ตลาดเช้าหลวงพระบางจะสดใหม่มาก ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าจะติดตลาดขายของกันตั้งแต่เช้ามืดค่ะ สถานที่ต่อไปที่ยาย่าจะพาไปชมคือพระราชวังหลวงพระบางค่ะ พระราชวังหลวงพระบาง สร้างในรัชสมัยเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์ โดยสถาปนิกชาวฝรั่งเศส เป็นการผสมผสานระหว่างศิลปะแบบฝรั่งเศสและลาว สืบทอดต่อมาถึงสมัยเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวัฒนา พระมหากษัตริย์องค์สุดท้ายของลาว ภายหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครอง หรือที่ชาวลาวเรียกว่าการปลดปล่อย รัฐบาลลาวได้เปลี่ยนพระราชวังหลวงมาเป็นหอพิพิธภัณฑ์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า หลังจากที่ไม่มีพระมหากษัตริย์ประทับอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้วค่ะ หลังจากที่ได้ชมพระราชวังหลวงพระบางแล้ว สถานที่ต่อไปจะอยู่สุดถนนศรีสว่างวงศ์ ตรงจุดที่แม่น้ำหลักสองสายคือ แม่น้ำโขงกับแม่น้ำคานมาบรรจบกัน หรือที่เรียกว่าปากคาน ที่นี่คือที่ตั้งของสุดยอดแห่งสถาปัตยกรรมล้านช้าง นั่นก็คือวัดเชียงทองค่ะ วัดเชียงทองสร้างขึ้นในรัชสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช มีโบสถ์หรือสิมทรงหลังคาปีกนกซ้อนเป็นลำดับลงมาสามชั้น เป็นศิลปะล้านช้างที่งดงามและสวยงามที่สุดในประเทศลาว บนยอดสิมประดับด้วยช่อฟ้าสิบเจ็ดช่อ บ่งบอกถึงว่าเป็นวัดที่พระมหากษัตริย์เป็นผู้สร้าง เมื่อชื่นชมกับศิลปะภายนอกตัวอาคารแล้ว ควรเข้าไปนั่งละเลียดชมความงดงามทางสถาปัตยกรรมภายในกันต่อ ซึ่งประกอบไปด้วยภาพลายฉลุลงรักปิดทองที่บานประตู และจิตรกรรมฝาผนังลายรดน้ำ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนิทานพื้นบ้านของลาวค่ะ ต่อไปนะคะ ยาย่าจะพาไปชมวิวสูงสุดของหลวงพระบางกัน นั่นก็คือพระธาตุจอมภูสีค่ะ พระธาตุจอมภูสี เปรียบเสมือนหลักเมืองของหลวงพระบาง ที่ตั้งอยู่บนยอดเขาภูสี ภูเขาใจกลางเมืองของหลวงพระบาง การจะขึ้นไปชมนมัสการพระธาตุ จะต้องเดินขึ้นบันได สามร้อยยี่สิบแปด ขั้น ซึ่งประดับไปด้วยจำปาลาวหรือลีลาวดีของบ้านเรา ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำชาติของลาวตลอดสองข้างทาง พอขึ้นมาถึงยอดภู รับรองว่าจะหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง เพราะไม่เพียงแค่จะได้ขึ้นมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของหลวงพระบาง แต่วิวบนภูสีนั้นก็สวยงามมากจนกลายเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกดินยอดนิยมถึงขนาดว่ามีแนะนำอยู่ในไกด์บุ๊กทุกเล่มเลยทีเดียวค่ะ ต่อไปเราจะเดินทางไปวังเวียงกันค่ะ วังเวียงเป็นเมืองที่มีธรรมชาติสวยสดงดงาม อากาศเย็นสบาย เป็นแหล่งท่องเที่ยวของลาว ตัวเมืองตั้งอยู่ริมแม่น้ำซอง ล้อมรอบด้วยเทือกเขาสูง มองเห็นสายน้ำกว้างสลับกับเนินทราย โดยมีเทือกเขาหินปูนเป็นฉากหลัง วังเวียงได้ฉายาว่ากุ้ยลินแห่งเมืองลาวค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเดินทางมุ่งเข้าสู่เวียงจันทน์ เมืองหลวงของลาว ซึ่งเมืองหลวงแห่งนี้ยังคงไว้ซึ่งบรรยากาศอันเงียบสงบนั่นเองค่ะ สถานที่แรกที่ยาย่าจะพาไปชมคืออนุสาวรีย์ประตูชัยค่ะ อนุสาวรีย์ประตูชัย ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของนครเวียงจันทน์ สร้างเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง เป็นอนุสรณ์สถานเพื่อระลึกถึงประชาชนชาวลาว ผู้เสียสละชีวิตในสงคราม ก่อนหน้าการปฏิวัติของพรรคคอมมิวนิสต์ ประตูชัยแห่งนี้มีชื่อเรียกว่ารันเวย์แนวตั้ง เพราะการก่อสร้างประตูชัยแห่งนี้ใช้ปูนซีเมนต์ที่อเมริกาซื้อมาเพื่อนำมาสร้างสนามบินใหม่ ในนครเวียงจันทน์ในระหว่างสงครามอินโดจีน แต่ไม่ทันสร้างเพราะอเมริกาพ่ายเวียดนามเสียก่อน จึงนำปูนเหล่านั้นมาสร้างประตูชัยแทน ตามลักษณะประตูชัยที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส แต่ลักษณะสถาปัตยกรรมก็ยังคงเป็นลักษณะของลาวอยู่ค่ะ สถานที่ต่อไปที่เราจะไปชมกันคือพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ค่ะ ซึ่งจะเป็นสถานที่สุดท้ายแล้วที่ยาย่าจะพาทุกคนไปชมกัน พระธาตุหลวงหรือพระเจดีย์โลกจุฬามณี นับเป็นปูชนียสถานอันสำคัญยิ่งแห่งนครหลวงเวียงจันทน์ และเป็นศูนย์รวมใจของประชาชนชาวลาวทั่วประเทศ ตามตำนานกล่าวว่าพระธาตุหลวงมีประวัติการก่อสร้างนับพันปี เช่นเดียวกับพระธาตุพนมในประเทศไทย และปรากฏความเกี่ยวพันกับประวัติศาสตร์ของดินแดนทางฝั่งขวาแม่น้ำโขงอย่างแยกไม่ออก เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่ยาย่าได้พาทุกคนเดินทางชมสถานที่ต่างๆของประเทศลาวไป ตั้งแต่เมืองหลวงพระบาง อดีตเมืองหลวงเก่า เป็นมรดกโลกทางด้านวัฒนธรรม ที่ยังคงรักษาประเพณี ศิลปวัฒนธรรม และวิถีชีวิตความเป็นอยู่ไว้ ได้ตักบาตรข้าวเหนียว เดินตลาดเช้า ชมพระราชวังเก่า ซึ่งปัจจุบันเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ ชมวัดเชียงทอง นมัสการพระธาตุภูสีจากนั้นก็มาสัมผัสกับเมืองวังเวียง กุ้ยหลินแห่งเมืองลาว และที่สุดท้ายคือนครหลวงเวียงจันทน์ เมืองหลวงของลาว ยาย่าว่าการที่เราเดินทางมาเที่ยวในประเทศลาว ไม่เพียงแต่เราจะได้ชมสถานที่อันสวยสดงดงามต่างๆของประเทศลาวเท่านั้น แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะได้รับก็คือ อัธยาศัย น้ำใจไมตรี ความเอื้ออาทรของพี่น้องชาวลาว ที่มีให้กับผู้มาเยือนทุกท่านนั่นเองค่ะ